สวัสดีค่ะ มีใครเคยรู้จักหนังสือแปลเล่มหนึ่งที่มีชื่อภาษาไทยว่า สิ้นแสงฉานบ้างไหมคะ เป็นหนังสือที่ได้รับการตีพิมพ์ในปีพุทธศักราช 2537 และเป็นหนังสือที่ได้รับความนิยมมากเล่มหนึ่งค่ะ ต่อมาได้ถูกสร้างทำเป็นภาพยนตร์เมื่อปีพุทธศักราช 2539 และในปัจจุบันเป็นเรื่องที่ถูกสั่งห้ามฉายในประเทศไทยค่ะ สิ้นแสงฉานเป็นเรื่องราวชีวิตจริงของเจ้าสุจันตี หรืออิงเง่เซอร์เจน มหาเทวีของเจ้าจ่าแสง เจ้าฟ้าหลวงองค์สุดท้ายแห่งเมืองสีป้อรัฐฉานค่ะ เจ้านางสุจันตี ชาวออสเตรีย ซึ่งได้พบรักกับเจ้าจ่าแสง สมัยที่ทั้งคู่ไปเรียนหนังสืออยู่ในรัฐโคโลราโด สหรัฐอเมริกา กระทั่งทั้งคู่ได้แต่งงานกันเมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2496 ที่อเมริกา โดยที่เจ้านางสุจันตีไม่รู้เลยว่าสถานะที่แท้จริงของเจ้าจ่าแสงในรัฐฉานนั้นเป็นใคร จนมารับรู้เมื่อทั้งคู่เรียนจบ และเดินทางกลับมายังรัฐฉานในภายหลัง ตลอดเวลา 12 ปีที่เจ้านางสุจันตีอยู่ในรัฐฉาน ในฐานะมหาเทวี เจ้านางได้เป็นแรงสนับสนุนสำคัญของเจ้าจ่าแสง ในการบริหารกิจการบ้านเมือง จนเป็นที่รักของชาวเมืองสีป้อ กระทั่งในปีพุทธศักราช 2505 เมื่อนายพลเนวินทำรัฐประหารในพม่า และเข้ามาครอบครองรัฐฉาน ล้างระบอบเจ้าฟ้าลงทั้งหมด เจ้าจ่าแสงถูกทหารพม่าจับกุมตัวไปคุมขัง และไม่ได้กลับไปยังเมืองสีป้ออีกเลย เจ้านางสุจันตีได้พาลูกสาวสองคน คือเจ้ามายารีและเจ้ากินรี กลับไปอยู่ออสเตรีย และต่อมาได้ย้ายไปพำนักอยู่ในสหรัฐอเมริกา จนเพิ่งเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2566 ในที่ผ่านมาด้วยโรคชรา ด้วยวัย 91 ปี ในบ้านพักที่สหรัฐอเมริกา ด้วยความผูกพันกับรัฐฉาน เจ้านางได้ตั้งกองทุนขึ้น เพื่อสนับสนุนเยาวชนที่ทำคุณประโยชน์ให้กับรัฐฉาน มีการมอบทุนให้ทุกปีอย่างต่อเนื่อง จนถึงปีที่ 2565 ค่ะ ชาวไตที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย ร่วมกันจัดทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้านางสุจันตี ขึ้นที่วัดป่าเป้า ตำบลศรีภูมิ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วัดป่าเป้าเป็นวัดเงี้ยวแห่งแรกในเมืองเชียงใหม่ เดิมเคยเป็นส่วนหนึ่งของคุ้มเวียงบัวของพระเจ้ากือนาธรรมิกราช พระมหากษัตริย์ลำดับที่ 6 แห่งราชวงศ์มังราย เมื่อสมัยพระเจ้ากาวิละ ครองนครเชียงใหม่องค์แรกในปีพุทธศักราช 2317 นับเป็นยุคสมัยทำนุบำรุงบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรือง มีการกวาดต้อนผู้คนในหัวเมืองทิศต่างๆ ทั่วสารทิศ ทั้งเชียงของ เชียงราย เมืองยอง เชียงตุง เมืองตองกาย สิบสองปันนา และมีครอบครัวหมอยาชาวไทยใหญ่ที่มีภรรยาชื่อแม่เฒ่าด้าว นำบุตรธิดารวม 6 คนมาด้วย หนึ่งในธิดานั้นคือแม่นางไหล ต่อมาถวายตัวเป็นข้ารับใช้เบื้องบาทพระเจ้าอินทวิชยานนท์ เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์สุดท้าย ก่อนสวามิภักดิ์แผ่นดินสยามในสมัยรัชกาลที่ 5 และเมื่อปีพุทธศักราช 2426 หม่อมบัวไหล พระสนมเชื้อสายไทยใหญ่ ได้นำชาวไทยใหญ่พัฒนาพื้นที่คุ้มเก่า วังเก่าของพระเจ้ากือนาธรรมิกราช ซึ่งปกคลุมด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ จากผลของการปล่อยทิ้งรกร้างช่วงเกิดสงครามกับพม่า บริเวณดังกล่าวมีต้นเป้า สมุนไพรชนิดหนึ่งขึ้นอยู่หนาแน่น และในปีพุทธศักราช 2432 พระเจ้าอินทวิชยานนท์ได้เป็นองค์ประธานสร้างพระเจดีย์และวิหารไม้ ศิลปะสถาปัตยกรรมแบบไทยใหญ่ กลายเป็นวัดศูนย์รวมใจชาวไทยใหญ่แห่งแรกในประเทศไทยค่ะ ภายในวัดเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย มีการสร้างโรงเรียนภายในวัดเพื่อให้การศึกษาลูกหลานชาวไทยใหญ่ที่มาอาศัยอยู่ในเชียงใหม่ เป็นศูนย์การเรียนรู้ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมล้านนา ไทย ไทยใหญ่ และกลุ่มชาติพันธุ์ ทุกๆ ปีช่วงก่อนประเพณีสงกรานต์ ที่นี่จะมีการจัดงานบวชลูกแก้ว หรืองานปอยส่างลอง ถือว่าเป็นงานบุญประเพณีของไทยใหญ่ ที่ยิ่งใหญ่อีกแห่งหนึ่งในประเทศไทยค่ะ